ไฮไลท์เด็ดมันอยู่ตรงนี้แหละครับ อันดับแรกเลยเครื่องนี้ก็คือว่ามันเป็นเครื่องที่รวมทั้งตัวบาร์สมิธนะครับที่เป็นระบบ counter balance มาพร้อมกับ ระบบอัตรารอกทด cable ratio 2 ต่อ 1 เอามารวมกัน มันคล้ายๆเหมือนกับตัวเสา ตัวเคเบิลเนี่ยแบบขยับหน้า rack อะมาไว้ตรงในจุดที่เราต้องการที่จะดึงนะครับทำให้องศาเนี่ยมันได้แบบเปลี่ยนมุมออกไป เนื่องจากว่าโครงสร้างเนี่ยมันเป็นตัวขนาดใหญ่มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ระดับเดียวกับพวก G11 หรือว่า 97 อะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วเขายังใส่ไอ้ตัวเนี้ย เข้ามาให้ด้วย มันเลยยิ่งทำให้ขนาดของเขาเนี่ยเวลากางออกไปเนี่ยนะฮะ5ไฮไลท์หลักใน G15 ที่ไม่ได้มีในทุกเครื่อง วันนี้เราจะมาเจาะเฉพาะไฮไลท์เด็ดๆใน G15 กันนะครับว่ามีตรงไหนที่มันแตกต่างจากคนอื่นเขานะครับ ขอบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ถือว่าน่าใช้มาก มันเหมาะกับคนทั่วไปอ่ะเขาออกแบบมาเพื่อให้สำหรับแบบคนทั่วไปใช้งานได้ง่ายขึ้น ปลอดภัยแล้วก็ยังสนุกด้วยนะครับ เราลองนึกภาพตามนะ ลืมภาพสมิธพวก Smith Machine เครื่องใหญ่ๆไปก่อน เครื่องใหญ่ๆ pin load หนักๆ ยกยากๆแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าถ้าเป็นลักษณะประมาณนี้เนี่ยคือเชื่อว่า ผู้เล่นเนี่ยที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ยจะเล่นเนี่ยก็มันจะลำบากแล้วที่จะเล่นนะครับ ที่จะมานั่งยกต่อนะครับ แต่ตัว G15 เนี่ยมันเหมือนถูก custom ออกมาเนี่ยเพื่อปิดจุดบอดตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ไปเสิร์ฟจุดเด่นของเขาต่างๆเนี่ยให้มันเหมาะกับคนทั่วไปมากยิ่งขึ้น เริ่มจากอันดับแรกเลย ไฮไลท์ที่ 1 เลยก็คือตัว บาร์สมิธนะครับ ตัวนี้ให้บาร์สมิธที่มีระบบ Counter Balance มาด้วย ตัวระบบ Counter Balance ก็คือสามารถช่วย ชดเชยน้ำหนักของตัวบาร์เนี่ยเพื่อให้ตัวบาร์เนี่ย มีน้ำหนักเป็นศูนย์หรือว่าไร้น้ำหนักนั่นเองนะครับ มันก็คือว่าช่วยทำให้การใช้งานเนี่ยมันง่ายแล้วมันก็ปลอดภัยด้วยคำถามก็คือเอ้าแล้วมันต่างยังไงล่ะ ก็ในเมื่อเครื่องอื่นๆมันก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ จริงฮะเครื่องอื่นก็มีเหมือนกัน แต่ไฮไลท์เด็ดของเขามันไม่ได้จบเท่านี้ มันจะมีผสมตัวอื่น มันถึงจะเรียกว่าเป็นไฮไลท์ที่เด็ดขึ้นนะครับ อันดับแรกผ่านไปแล้วก็คือในเรื่องของบาร์สมิธที่มาพร้อมระบบ counter balance นะครับ อันดับที่2ครับไฮไลท์ที่ 2 ก็คือในส่วนของ ตัวเคเบิลนะครับนี่เคเบิลตัวนี้ นะครับ หรือว่าพวกอัตรารอกทด cable ratio ของเขาเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยมันจะอยู่ที่2 ต่อ 1นะครับ ต้องบอกก่อนว่าอัตรา อัตรารอกทดแบบ2ต่อ1เนี่ยมันเป็นอัตรารอกทดแบบสากลนะครับที่ใช้กันอยู่ตามฟิตเนสทั่วโลกอยู่แล้วนะครับเครื่องออกกำลังกายส่วนใหญ่เนี่ยในบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นอัตรารอกทดแบบนี้อยู่แล้วนะครับข้อดีของมันก็คือว่ามันทำให้เราใช้ง่ายขึ้นนะครับการเพิ่มน้ำหนักในแต่ละ pin เนี่ยที่เราเสียบที่เราทิ่มเข้าไปเนี่ยเลือกน้ำหนักนะการขยับน้ำหนักว่างั้นเถอะนะครับมันจะขยับไม่มากนะครับ ขยับเฉลี่ยทีเนี่ยประมาณ3กิโลหน่อยๆ3กิโลกว่าอะไรแบบนี้2กิโล3กิโลนะฮะมันจะไม่เหมือนพวกอัตรารอกทดแบบ1ต่อ1ที่ขึ้นทีเนี่ยขึ้นละ4กิโล5กิโลแบบเนี้ยนะครับมันก็จะทำให้ช่วยมันก็จะช่วยให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นไฮไลท์เด็ดมันอยู่ตรงนี้แหละครับอันดับแรกเลยเครื่องเนี้ยก็คือว่ามันเป็นเครื่องที่รวมทั้งตัวบาร์สมิธนะครับที่เป็นระบบ counter balance มาพร้อมกับ ระบบอัตรารอกทด cable ratio 2ต่อ1เอามารวมกัน ซึ่งในปกติแล้วเนี่ยเครื่องทั่วไปที่ขายอยู่ตามท้องตลาดนะครับก็จะไม่ได้มีในส่วนนี้ เรียกง่ายๆว่าทุกรุ่นที่เราเคยเอามาขายจำหน่ายดีกว่านะครับส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบบที่ว่าตัวหนึ่งมี counter balance อีกตัวหนึ่งเป็น อัตรารอกทดแบบ1ต่อ1บางตัวมีอัตรารอกทด2ต่อ1แต่ว่าไม่มี counter balance อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าแต่ละรุ่นเนี่ยถูกออกแบบมาให้ใช้งานให้เหมาะกับกลุ่มคนที่ต้องการใช้ที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันมันก็ถูกออกแบบมาเนี่ยให้กลุ่มคนใหม่ๆนะครับที่เป็น user ทั่วไปที่เป็นผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยที่อยู่ตามบ้านอย่างเงี้ยนะครับเล่นได้ง่ายขึ้นปลอดภัยขึ้นสนุกมากขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปยกอะไรหนักๆยากๆเพราะอย่างบางกรณีเนี่ยบางคนเนี่ยนะครับคือไปเล่นตัวที่มันเคเบิลเนี่ยอัตรารอกทดแบบ หนักๆหน่อยเนี่ยนะครับมันเวลามันขยับน้ำหนักทีเนี่ยมันขยับทีเนี่ยเยอะนะมันขยับทีละ 4-5 กิโลแบบเนี้ยถ้าโดนไป2ข้างก็10กิโลแล้วนึกออกไหมฮะเชื่อเลยว่ามันจะสร้างภาระให้กล้ามเนื้อซึ่งเวลาเราใช้งานแบบเนี้ยมัน จะทำให้เราบาดมันอาจทำให้เราบาดเจ็บได้นะหรือว่ายกได้น้อยครั้งเกินไป อ่ะนี่ก็เป็น2ไฮไลท์หลักแล้วต่อมาเรามาดูตัวไฮไลท์ที่3กันไฮไลท์ที่3ก็คือจะเป็นตัวนี้แหละนะครับตัวนี้เห็นได้ง่ายที่สุดเลยก็คือตัว Iron Arm นั่นเอง แบบนี้ นะครับ ข้อดีของตัว Iron Arm ก็คิดว่าทุกคนน่าจะพอ รู้กันอยู่แล้วนะครับก็คือว่านอกจากว่าเขาจะขยับองศาเนี่ยกว้างแคบได้แล้วเนี่ยจริงๆแล้วประโยชน์ของเขามันไม่ใช่แค่นั้นนะครับประโยชน์ของเขาเนี่ยมัน รวมไปถึงเขาสามารถสร้างองศาในการเล่นนะครับสร้างแนวแรงในการดึง ได้หลากหลายมากกว่าในขณะที่ถ้าเป็นเคเบิลที่ไม่มีตัวพวก ตัว Iron Arm มาอย่างเงี้ยมันก็คือจะล็อกอยู่ตรงเบ้าตรงเนี้ยนะครับขยับได้แค่ขึ้นลงนะครับแต่ตัวเนี้ยขยับขึ้นลงได้นะครับแล้วก็ขยับเข้าขยับออกได้อีกนะครับแบบเนี้ยนะฮะมันคล้ายๆกับเหมือน มันคล้ายๆเหมือนกับตัวเสา ตัวเคเบิลเนี่ยแบบขยับหน้า rack อะมาไว้ตรงในจุดที่เราต้องการที่จะดึงนะครับทำให้องศาเนี่ยมันได้แบบเปลี่ยนมุมออกไปนะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่โดดเด่นเล่นได้หลากหลายมากนะครับและที่สำคัญเนี่ยตัว Iron Arm เนี่ยก็จะไปอยู่ในระดับตัว top ทั้งนั้นนะครับมันเป็นฟังก์ชันที่อยู่ตัว top นะฮะแต่ว่าในรุ่น G15 เนี่ยก็ถือว่าเขาเอาเข้ามาเสริม นะฮะเป็นแบบงาน custom ใส่เข้ามาเนี่ยเพื่อให้มันครบที่สุดใช้งานได้กว้างที่สุดนะครับหลากหลายที่สุด นะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ถัดมาไฮไลท์ที่4นะครับไฮไลท์ที่4จะเป็นในส่วนของตัวแผ่น leg plate ที่เขาแถมมาให้นะครับจริงๆตัวนี้ก็ไม่เชิงไม่จริงๆตัวนี้ก็ไม่เชิงถือว่าจะเป็นไฮไลท์มากแต่ก็ต้องยอมรับว่า ในราคาและรุ่นระดับเดียวกันเนี่ย คือเขาเป็นอุปกรณ์เสริม ที่ต้องซื้อแยกเท่านั้นเขาไม่ได้มีมาให้นะครับ อย่างตัว leg plate แผ่นที่เขาเสริมมาเนี่ยมันก็ยังเป็นแผ่นที่ เป็นเฉพาะรุ่นของเขาด้วยนะครับคือถ้าเรามาดูตามเนื้องานเขาจะเห็นได้เลยว่า มันจะมีตัวล็อกนะคือสลักมันเป็นสลักล็อกนะครับที่เป็นสปริงยึดติดนะคือออกแบบมาคือยึดติดกับตัว แผ่นของ leg plate เลยนะครับไม่ใช่สลักล็อกแบบว่าดึงออกมาเป็นชิ้นๆแล้วก็ติดเข้าไปอย่างนั้นนะครับซึ่งอย่างนั้นก็บางทีก็อาจจะมีโอกาสหลุดได้นะครับแต่ว่าตัวนี้นี่คือแบบ ติดกับเครื่องเลยนะครับใช้งานง่ายวางตัว plate เนี้ยลงไปโป๊ะตรง ตัวบาร์สมิธนะแล้วก็จับ ขยับเข้าล็อกสองข้างพร้อมกันนะครับ คือทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีไฮไลท์ที่อย่างน้อยรุ่นอื่นๆในคลาสเดียวกับเขาเนี่ยไม่ได้มีมาให้นะครับ มาสุดท้ายไฮไลท์ตัวที่5ไฮไลท์ตัวที่5เนี่ยมันคือในเรื่องของโครงสร้าง ถือว่ามันเป็นการทำงานร่วมกันดีกว่ามันเลยเป็นไฮไลท์นะครับก็คือว่าปกติแล้วเนี่ย ตัว Iron Arm เนี่ยมันจะอยู่ใน G20 ซึ่งตัวโครงสร้างของ G20 เนี่ยจะค่อนข้าง compact หน่อยคือเครื่องหน้ากว้างของเครื่องเนี่ยเขาจะแคบกว่าตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเขาเลย เอาตัว Iron Arm เนี่ยเสริมเข้ามาเพื่อที่จะขยับให้องศาเนี่ยมันได้กว้างขึ้นนะครับแต่ตัวนี้ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้เนื่องจากว่าโครงสร้างเนี่ยมันเป็นตัวขนาดใหญ่มาตรฐานอยู่แล้วนะครับระดับเดียวกับพวก G11 หรือว่า 97 อะไรแบบเนี้ยนะครับแล้วเขายังใส่ไอ้ตัวเนี้ย เข้ามาให้ด้วย มันเลยยิ่งทำให้ขนาดของเขาเนี่ยเวลากางออกไปเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะขยับเข้าขยับออกนะครับ คุณก็จะได้องศาที่มันกว้างขึ้นมากขึ้น มากกว่ารุ่นทั่วไปแน่นอน อันนี้ก็คือถือเป็นข้อดีเป็นไฮไลท์เด็ด ของตัว G15 นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็ถือเป็นไฮไลท์ เด็ดๆใน G15 นะครับที่ไม่ได้มีในเครื่องไหน นะครับ ฟังก์ชันพร้อมขนาดนี้แล้วก็ทำให้เหมาะกับผู้คนทั่วไปใช้งานได้ง่ายขึ้นปลอดภัยขึ้นสนุกมากขึ้นนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาทดลองสินค้าได้ที่ N28 Fitness นะครับ ร้านอยู่แถววัดสวนแก้วนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยสามารถดูได้ตาม description ข้างล่างนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ